รายการต่อไปเป็นการบันทึกรายการค้าในวันที่ 31 มกราคมนะคะ ในหัวข้อย่อยที่ 3 ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน 200 บาทนะคะ เมื่อเข้าสู่หน้าจอโปรแกรมเราจะเข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็คลิกที่ลงรายวัน Voucher ค่ะ สมุดรายวันที่เราจะใช้คือสมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราจะกด F3 เพื่อทำการเพิ่มรายการใหม่นะคะ ในช่องวันที่เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 31 มกราคม 2558 ค่ะ หลังจากนั้นลงมาที่ช่องรายละเอียดนะคะ เราจะใส่คำว่า ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม เดือน 01/58 ส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราลงมาที่ชื่อบัญชีด้านล่างค่ะ เนื่องจากว่าเงินสมทบที่บริษัทออกให้เป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทนะคะ เราก็จะเลือกบัญชีเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะ ยอดเดบิตคือ 200 นะคะ หลังจากนั้นลงมาที่รายการที่ 2 ค่ะ เราจะพิมพ์ในช่องชื่อบัญชีว่า เงินประกันสังคมหักณที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ จำนวนเงินในช่องเครดิตคือ 200 ค่ะ ตอนนี้เราก็บันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทำการกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่ตอบ yes นะคะ แล้วก็กด Escape ออกค่ะ ยกเลิกการแก้ไขหรือไม่ตอบ Yes ค่ะ กด Escape ออกค่ะ กด Cancel นะคะ การบันทึกรายการค้าในวันที่ 31 มกราคม หัวข้อย่อยที่ 3 เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ